และเมนูแรกที่ทั้งสองทีมได้ลงมือทำก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางฝั่งทีมสีแดงน้องขนมตาลและพี่แมวตัวแทนจากอำเภอสูงเนินได้ทำเมนูโรตีแกงระแวงเนื้อวากิวโดยใช้วิธีทำน้ำแกงแบบคลุกคลิกผสมผสานระหว่างพริกแกงเขียวหวานพริกแกงแดงและเนื้อวากิวบวกกับเทคนิคการทอดแป้งโรตีให้เหลืองกรอบน่ารับประทานส่วนทางฝั่งทีมสีเหลืองน้องนาดและพี่ลมตัวแทนจากอำเภอเมืองได้จุดไฟตั้งหม้อทำเมนูแกงขี้เหล็กเนื้อวากิวเนื้อวากิวที่ย่างกำลังพอดีบวกกับกะทิที่เคี่ยวกับขี้เหล็กพริกแกงและน้ำย่านางทำให้เมนูนี้รสชาติออกมาได้อย่างลงตัวเราไปฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเรากันต่อดีกว่าครับ
มาแล้วครับ
ถึงช่วงที่พวกเรารอคอย
แน่นอนนะครับเราก็ยังอยู่กับอาจารย์แป๋วระหว่างแกงขี้เหล็กเนื้อวากิวกับโรตี ระแวงเนื้อชิมอันไหนก่อนครับแกงขี้เหล็กก่อนหนูว่าระดับความสุกของเนื้อถือว่าดีมาก
แกงระแวงเนื้อ
หนูให้5 ดาว
เนื้อของเขาอะโอเคเลยนะเนื้อบ้านเราอะก็จะเป็นเนื้อธรรมดาแล้วก็มาย่างอันนั้นมีความเหนียวแน่ๆถ้าไปเจอมันด้วยมันก็จะเหนียวแน่ๆแต่อันนี้มันคือมันละลายเลยเพราะว่าวัตถุดิบของเรามันดีมากจริงๆนะครับในวันนี้
แต่นี่มันละลายเลยนะ
เนื้อนุ่มนะคะสุกพอดีแต่ว่ามันไม่ได้กลิ่น
ใช่ครับเนื้อนุ่ม
ไม่ได้กลิ่นเนื้อไม่ได้กลิ่นวัตถุดิบ
วัตถุดิบเราใช้เนื้อวากิวโคราช marble score 5ซึ่งมีลายเขา sear มาสวยมาก แต่เมื่อเวลามาทำแกงขี้เหล็ก คือรสชาติแกงขี้เหล็กไม่ใช่แกงขี้เหล็ก จำได้ไหมครับว่าตอนที่แกงขนาดเขาใส่น้ำย่านางเนี่ยเพื่อจะให้มันขมขึ้นมันก็ยังไม่ขมแล้วรสชาติแทนที่เราจะกินแกงขี้เหล็กได้แกงขี้เหล็กจริงๆกับไม่มีรสชาติของความเป็นขี้เหล็กอ่ะ
ได้รับคำติชมจากคณะกรรมการไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังเหลืออีกหนึ่งเมนูนะครับจากของฝ่ายแดงเรานะครับ
แกงระแวงเนื้อวากิวครับเราต้องพูดกันตรงๆแบบตรงๆเลยแหละว่าแกงไม่มีใครมานั่งกินตักแกงแบบกินเปล่าๆ
ไม่มี
ถูกไหมอาจารย์
ครับ
ต้องกินกับข้าว
คำว่าแกงมันต้องกินกับข้าวหรือที่สีแดงนำเสนอก็คือโรตี
โรตี
ถ้ากินเปล่าๆบอกเลยว่าเค็มนำ
ครับ
แต่พอกินกับข้าวกินกับโรตีปุ๊บมันกลมกล่อมมันแบบชอบครับ
รสชาติเหมือนคุณโกตินะคะถ้าทานเปล่าๆนะคะก็จะหนักมือไปนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าทานกับแป้งโรตีก็พอรับได้
เค็ม
คำว่าแกงมันต้องเค็มแต่นี้มันเค็มเลยปลายจมูกไปหน่อย
เกินไป
เลยไปหน่อย
เวลาที่เสิร์ฟแกงระแวงไม่ว่าคุณจะเสิร์ฟกับขนมจีนไม่ว่าเสิร์ฟกับข้าวเสิร์ฟกับโรตีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีผักแหนม แต่เนื้อหั่นมาแล้วลงไปเลยแล้วขึ้นมาการ control อะไรต่างๆถือว่าใช้ได้ครับ
ใช้ได้ครับ
ศึกเชฟสถานทุ่ง